สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาจะมาเฮ็ดน้ำยาตีนไก่ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ต้มตีนไก่แล้วพี่น้องเด้อนะครับ แบบหลายเลยนะครับ ต้มให้มันเปื่อยๆครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดไอ้กะทิก่อนครับพี่น้อง ใส่กะทิลงไปครับพี่น้อง ใส่เข้าไปครับพี่น้องผมตำพริกเข้าไปพี่น้องแล้วก็ใส่ กระชายมันช่ายแล้วก็ไก่พี่น้องต้มไก่ไปเนาะเนาะเนื้อไก่ครับ เต็มหม้อใหญ่เลยครับพี่น้อง เผ็ดเผ็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย ใส่ผงปรุงรสลงไปครับพี่น้อง แบบหลายเลย นัวใส่กันเลยครับพี่น้อง <laughs> ใส่เลือดเข้าไปครับพี่น้อง อันนี้สูตรในฮ่องป่งนะครับเป็น สูตรน้ำยาตีนไก่นะครับแซ่บๆเลยครับพี่น้องสูตรในฮ่องป่ง เอาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็ได้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่มาพี่น้องนะครับ แซ่บๆแน่นอนเลยพี่น้องในวันนี้ครับ ได้มาหม้อบักใหญ่นะครับ <laughs> นะครับ นะครับ แบบเผ็ดๆเลยอันนี้ก็มีผักบุ้งลวกพี่น้องแล้วก็กะหล่ำนะครับนะเฮาซอยเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีบักถั่วบักแตง สิ่งที่ขาดบ่ได้ผักอีตูนะพี่น้องแมงลัก <laughs> นะครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวซิมมึงน้ำก่อน หม้อบักใหญ่หนึ่ง แซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับนัวใส่กันเลย เอาบัดนี้สิใส่นี่ก่อนแล้วกัน มาพี่น้องแซ่บๆวันนี้ก็บรรยากาศก็อยู่ในบ้านนะพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศก็ได้นะครับ เมื่อก่อนนั้นฝนตกนะครับ ไปนั่งกินฝนตกลิ้นโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้อง <laughs> นะครับทั้งกินทั้งฝ่าวนะพี่น้องนี่ ทั้งกินทั้งฝ่าวครับ <laughs> บาดนี่ ยายซะเลย ใส่บวงเลยก็มันนี่ แต่ก็อาจจะใส่มือน้ำเนี่ย <laughs> ส่วนหนึ่ง โอ้ถาดใหญ่เด้อพี่น้องกินเบิดบ่น้องมันนี่ บ่ยิ้มก็เอาไปเอาในหม้อครับหม้อใหญ่หนึ่ง มามันนี่จัดเลยครับพี่น้อง หอนๆนะครับ ใส่มือนะพี่น้องเด้อ โอ้เปื่อย ต้มจนเปื่อยครับพี่น้องนี่แหละต้ม มันต้องแซ่บครับ หอนๆเลย ลืมใส่ถั่วไว้ ใส่ถั่วมันกันเลย ใส่ผักบุ้งมานำ โอ้ถาดใหญ่นะพี่น้อง แซ่บของแท้ครับพี่น้อง ได้น้ำกันเลย ครบรสเลยพี่น้อง ผักอีตู หอมใส่กันเลย เปื่อย มันเปื่อยหลาย สู้หนูเสือกับรุดนะครับ ถามไงครับ ยังไง ขิง ข่า ขิงครับผม เผ็ดเดียวกันครับพี่น้อง ก็จะแล้วนะครับ มีพี่น้องมันถามว่า ยำมาเลยบ่ครับไก่เพิ่นว่าตีนไก่เพิ่นว่า ก็ ส่วนหนึ่งครับ กระดูกก็บ่ได้ยำมาเนี่ยแต่ว่าถ้าตัวนี้ไปก็คือยำมาเลยครับพี่น้อง <laughs> บดเลยนะครับ เอาอยู่กันพี่น้อง <laughs> ใส่เข้าไปอีกพี่น้องเปื่อยดีขนาด ตีนไก่ จัดหนักเลยมันนี้ มา ดู ใส่กันพี่น้อง <laughs> มันก็สะใจ เอา แบบสะใจเลยพี่น้อง แบบแซ่บน้ำกันนะครับเด้อ แซ่บของแท้แน่นอนแล้วมันนี้ <laughs> นะครับ น้ำมันแล้ว เปื่อยพี่น้อง <coughs> ตีนไก่แบบเปื่อยแบบดีเลย พี่น้อง เบิดถาดแล้วครับพี่น้องนะครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับแซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ โดนๆเทื่อได้กินนะครับเนาะนะครับ เราให้พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเมนูนี้แซ่บอีหลีนะครับ <coughs> ก็แซ่บของแท้คือว่านะครับพี่น้องนะครับ แซ่บๆเผ็ดๆเบิดถาดเลย <coughs> อ่ะจังได๋ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อ่ะคือเก่าครับพี่น้องก็ขอฝากช่องเนาะช่องฮ่องป่ง Channel ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปช่องฮ่องป่งก็เป็นช่องน้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะครับเด้อไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ